สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับ Trip Talk by Ebi Tabi ค่ะสำหรับวันนี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบหก กันแล้วนะคะ เริ่มต้น quarter ที่สอง ของ ร้อย อี พี แรกเกี่ยวกับการนำพาข้อมูลสำหรับการวางแผนการท่องเที่ยวประเทศญี่ปุ่นมาฝากทุกท่านกันนะคะ ครั้งที่แล้วเราพูดถึงสาย L กันไปนะคะ เรื่องสาเกแต่ครั้งนี้เนี่ยเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ดริฟ ยูเทิร์น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศากันเลยทีเดียว ครั้งนี้เราจะพูดถึงเรื่องสายมูนะคะ ถนนสายมูมุ่งสู่ญี่ปุ่นไปที่ใดได้บ้างนะคะ เราลองมาติดตามใน อี พี นี้กันดูนะคะ สำหรับการขอพรในญี่ปุ่นอาจจะยังไม่ใช่เป็นเป้าหมายสำคัญของการท่องเที่ยวประเทศญี่ปุ่นเท่าไหร่นะคะ แต่จริงๆแล้วเนื่องจากความเป็นตะวันออกนะคะ ความเป็นเมืองทางตะวันออกก็จะมีความเชื่อเกี่ยวกับการขอพรในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือทั้งหลายแหละ เพราะฉะนั้นในในหมู่คนท้องถิ่นเองเขาก็จะมีแหล่งขอพรของเขา ไม่ว่าจะเป็นเหมือนอย่างที่ครั้งที่แล้วที่เป็น อี พี เกี่ยวกับเรื่องวัดกับศาลเจ้าที่ได้เรียนไปแล้วนะคะ ก็จะมีพรเรื่องอะไร พรเรื่องการสอบเข้า พรเรื่องความรัก พรเรื่องโชคลาภ พรเรื่องสุขภาพอายุยืนนานนะคะความโชคดีในการเดินทางอะไรทำนองนั้นนะคะ ก็เป็นพรโดยทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าก็จะกระจายกันไปว่าศาลเจ้าหรือวัดใดที่จะเน้นการให้พรนะคะ ทางด้านไหน ครั้งนี้เราจะพูดถึงเรื่องการขอพรในเรื่องเอ่อเงินทองนะคะ เป็นหลักนะคะ ลองดูว่ามีที่ใดกันบ้างนะคะการไปขอพรตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ก็เป็นที่พึ่งทางใจของคนญี่ปุ่นเหมือนกัน ซึ่งมีหลากหลายด้วยกันนะคะวัดและศาลเจ้าที่มีมากถึง ห้าหมื่นแปดพัน แห่งกระจายอยู่ทั่วทั้งเกาะเนี่ยอันนี้เป็นข้อมูลจากปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ห้าหมื่นแปดพัน แห่งที่เป็นวัดแล้วก็ศาลเจ้าเนี่ยมนต์เสน่ห์ของวัดและศาลเจ้าในแต่ละแห่งเนี่ยก็ไม่ไม่เพียงแต่ให้ความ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 รื่นรมทางด้านสถาปัตยกรรมเท่านั้น แต่ก็ยังมีมนต์ขลังลึกลับ แล้วก็มีเครื่องรางนะคะที่ซ่อนอยู่ในแต่ละแต่ละสถานที่ซึ่งมีความแตกต่างกันไปนะคะในการเข้าไปขอพรหรือว่าเข้าไปสักการะศาลเจ้าในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีหลักเกณฑ์อยู่ว่าถ้าศาลเจ้าเขาจะมีรางน้ำหรือเป็นแหล่งน้ำที่เป็นสำหรับการชำระล้างตัวมือแล้วก็บ้วนปากที่ข้างหน้าบริเวณด้านหน้าถูกไหมคะตรงนี้ด้วยคอนเซปต์ที่ว่าคนที่จะเข้าไป ในศาลเจ้าเนี่ยต้องมีความบริสุทธิ์ผุดผ่องนะคะก็ต้องมีการชำระล้างกันก่อนโดยที่ตัวถ้ามีมีมีที่ที่เขาให้มีน้ำบริการสำหรับการชำระล้างเนี่ยอย่างแรกก็คือว่าเราหยิบ กระบวยขึ้นมาด้วยมือขวานะคะปกติก็จะหยิบด้วยมือขวาก่อนนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มี ไม่ได้มีข้อยกเว้นว่าถ้าคนมือซ้ายต้องหยิบด้วยมือซ้ายก่อนอะไรไม่ไม่ไม่ได้ทำนองนั้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะหยิบด้วยมือขวาแล้วก็ล้างมือซ้ายนะคะแล้วก็สลับกระบวยไปที่มือซ้ายล้างมือขวาเสร็จแล้วก็ ก็เอากระบวยไปที่มือขวาแล้วก็ เทน้ำใส่ที่มือเราแล้วก็ใช้น้ำนั้นบ้วนปากแล้วก็บ้วนทิ้งในในในโซนที่เขาให้เป็นที่สำหรับการบ้วนทิ้งน้ำสกปรกนะคะแล้วก็ เมื่อเสร็จแล้วนะคะก็จะ ยกกระบวยขึ้นเพื่อให้น้ำเนี่ยไหลลงล้างตรงบริเวณตัวด้ามกระบวยแล้วก็นำกระบวยไปวางโดยการคว่ำลงนะคะโดยกระบวยเนี่ยจะต้องไม่ถูก ไม่ถูกปากของเราเลยนะคะ ห้ามเอากระบวย มาถูกอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายยกเว้นมือที่จับแล้วก็มีการชำระล้างหลังจากที่ ยกกระบวยสูงขึ้นเพื่อเพื่อให้น้ำเนี่ยล้างตรงส่วนบริเวณด้ามแล้วก็คว่ำไว้ที่เดิมตัวนี้คือล้างมือก่อนล้างปาก นะคะล้างมือก่อนแล้วค่อยล้างปากนะคะเพื่อเพื่อให้ชำระล้างสิ่งสกปรก นะคะทั้ง ร่างกายให้ออกไปก่อนที่จะเข้าไปสู่ศาลเจ้านะคะ ส่วนแบบวิธีการไหว้ขอพรเนี่ยเวลาที่เข้าไปแล้วนะคะเข้าไปในโซนที่เป็นโซน ที่มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนั้นเนี่ย หนึ่งคือ ถ้ามีตัว ถ้ามี มีมีมีกระดิ่งหรือว่ามีมีค้องหรือมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นทำให้ทำเสียงดังเนี่ยนะคะก็ให้ถือ ให้ให้ตี ให้ตีตี ให้ตี ตีระฆังหรือเป็นกระดิ่งตรงนั้นก่อนนะคะแล้วก็ยืนตรงนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่ามีมีมีกล่องให้ นำเงินเข้าไปใส่ก็เอาเงินเนี่ยโยนเข้าไปใส่ในกล่องตรงนั้น แล้วก็โค้งคำนับสองครั้งนะคะแล้วก็ตบมือสองครั้ง นะคะแล้วก็พนมมือแล้วก็ทำท่าที่เป็นการระลึกถึงหรือว่าสักการะแล้วก็โค้งคำนับอีกหนึ่งครั้งนะคะอันนี้คือเป็นพิธีการไหว้ขอพรนะคะ ที่เป็นตรงหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำศาลเจ้าหรือวัดนะคะนอกจากนี้แล้วสำหรับเรื่องการขอพรเรื่องโชคลาภโดยเฉพาะเนี่ย เขาจะมีพิธีกรรมในการล้างเงินนะคะเงินก็คือเงิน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 ที่เป็นธนบัตรหรือเป็นเหรียญอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเพื่ออะไรเพื่อเพิ่มพูนเงินที่มี นะคะ โดยที่พิธีกรรมล้างเงินเนี่ยจะชื่อว่า เซนิอาราอินะคะซึ่งเป็นการนำเงินมาล้าง ในบริเวณที่เป็นน้ำบ่อน้ำผุดหรือเป็นบ่อน้ำพุศักดิ์สิทธิ์อยู่ในศาลเจ้านั้นนะคะเพื่อช่วยเสริมเรื่องการทำให้เงินเพิ่มพูนมีเงินทองไหลมาเทมา นอกจากนี้บางศาลเจ้ามี มีความเชื่อกันว่าพิธีการพิธีกรรมในการล้างเงินเนี่ย จะให้ โชคลาภด้วยนะคะ นอกจากว่าเงินเพิ่มพูนแล้วยังให้โชคลาภแก่ผู้มาขอพรอีกด้วยนะคะมีอยู่ในหลากหลายศาลเจ้า ทั่วญี่ปุ่นนะคะซึ่งแต่ละศาลเจ้าก็มีพิธีกรรมและเครื่องรางที่แตก แตกต่างกันไปนะคะในครั้งนี้เราจะนำเสนอทั้งหมดห้าศาลเจ้าทั่วประเทศญี่ปุ่นนะคะที่ มีชื่อเสียงในการที่เป็นสายมูทางด้านโชคลาภเงินทอง ที่แรกนะคะเป็น จังหวัดมิยากินะคะส่วนเหนือเหนือของประเทศนะคะชื่อศาลเจ้าว่าศาลเจ้าคานะเฮบิซุย นะคะคานะเฮบิซุย Shrine นะคะเป็น ศาลเจ้าที่ตั้งอยู่ในเมืองอิวานุมุนะคะจังหวัดมิยากิเป็น เป็นศาลเจ้าที่สักการะบูชาเทพ คานะเฮบินะคะเบนไซเทน นะคะซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดเทพเจ้าแห่งโชคลาภ ทั้งเจ็ดที่เป็นสตรีเพียงองค์เดียว นะคะแล้วก็ยังถูกมองว่าเป็นยังยัง ยังยังเชื่อว่าเป็นร่างของเทพเจ้าแห่งน้ำด้วย บริเวณศาลเจ้านี่มีอุโมงค์ต้นวิสทรีเรีย ขนาดใหญ่แล้วก็เก่าแก่นะคะมีชื่อเรียกว่าคิวริวโนะฟูจิซึ่งคาดว่ามีอายุมากกว่าสามร้อยปีแล้วนะคะซึ่งสวยงามมากนะคะแล้วก็เทวรูป ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเบนไซเทนที่มีอยู่ในศาลเจ้าหลายๆแห่งรวมถึงศาลเจ้าคานาเฮบิ ซุยแห่งนี้ด้วยเนี่ยก็จะมีรูปปั้นนะคะที่เป็นสื่อให้ถึงเทพเจ้านี้ด้วยนะคะแล้วก็ สื่อถึงงู ด้วยนะคะเนื่องจากมังกรหรืองูใหญ่เนี่ย นะคะถือเป็นเทพเจ้าแห่งน้ำซึ่งคนญี่ปุ่นถือว่า มีความเชื่อว่ามังกรเนี่ย และงูมีความเกี่ยวเกี่ยวข้องกับความมั่งคั่งจึงทำให้ศาลเจ้านี้มีชื่อว่าคานาเฮบิซุยนะคะซึ่ง แปลตามตัวก็คือเป็นเป็นทองงูแล้วก็น้ำนะคะ ส่วนจุดขอพร กับเทพเจ้าในศาลเจ้าเนี่ยก็คือในในฮอลล์ในโถงหลักเนี่ยนะคะโถงใหญ่เนี่ยจะมีเทวรูป เบนไซเทนนะคะประดิษฐานอยู่สามารถสักการะขอพรเรื่องโชคลาภเงินทองรวมไปถึงด้านธุรกิจการค้าขายที่รุ่งเรืองด้วยนะคะโดยการคำนับสองครั้งประกบมือกันแล้วก็ตบมือสองครั้งอย่างที่ ที่แนะนำไปแล้ว ในในตอนต้นนะคะซึ่งแต่ละที่เนี่ยก็ใช้วิธีการคำนับ หรือขอพรเนี่ยเหมือนกันนะคะคือจะ โค้งสองครั้งแล้วก็ตบมือสองครั้งแล้วก็โค้งที่หลังอีกหนึ่งครั้งหลังจากที่ขอพรเสร็จแล้วนะคะไม่เหมือนคนไทยนะคนไทยจะยึดหลักสามครั้งใช่ไหมคะของญี่ปุ่นจะใช้เป็นสองครั้งแล้วก็ตบท้ายอีกหนึ่งครั้ง นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น นอกจากตรงที่เป็นจุดขอพรแล้วเนี่ยไฮไลท์อื่นๆเนี่ยก็จะมีส่วนที่เป็นช้อปปิ้งก็ได้นะคะเนื่องจากทาง ใกล้ๆวัดนี่ก็จะเป็นโชวะ Retro Shopping Street นะคะทามิ ทาคิมิโคจินะคะซึ่งมีทั้งร้านอาหารมีร้านตัดผมซึ่งเป็น ตกแต่งแบบย้อนยุคเพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นการไปเที่ยววัดอย่างเดียวหรือเป็นไปเที่ยวศาลเจ้าอย่างเดียวมีมี บริเวณใกล้เคียงนะคะให้ให้เที่ยวกันด้วยหรือว่ามีการ มีแกลเลอรี่ด้วยนะคะมี art museum นะคะอยู่ใกล้ๆนะคะ สำหรับจุดขอพรอื่นๆในวัดเองที่ไม่ควรพลาดเช่นกันก็คือเป็น หิน หินจามอนเซกินะคะซึ่งเป็นรูปงูที่มีเหมือนกับเป็นรูปงูปรากฏอยู่ด้านด้านนอกอาคารตรงโถงหลักนะคะหินจะ มีรอยมีมีรอยนูนๆบนพื้นผิวของหินเป็นรูปงูทำให้คนเนี่ยเชื่อว่าเนื่องจาก เนื่องจากเคารพและ นับถือตัว งูนะคะซึ่งเป็นเทพ องค์หนึ่งด้วยเนี่ยนะคะก็ผู้คนก็มาเคารพตรงหิน วิเศษตรงนี้ด้วยส่วนเครื่องรางที่ยอดนิยมกันคือตรงนี้ก็คือว่าเป็น กระเป๋าเรียกทรัพย์ปุกุปุกุไซฟุนะคะเป็นกระเป๋าเรียกทรัพย์เป็นเครื่องรางนำโชคเรื่องโชคลาภการเงินเป็นกระเป๋าสีทองเอาไว้ใส่เงินหรือสมุดบัญชีเพื่อให้ดวงการเงินโดดเด่นนะคะ เทศกาลของที่ ศาลเจ้าที่นี่นะคะคณะเฮบิซุยชไรน์นะคะก็คืออยู่ที่เดือนห้านะคะประมาณเดือนเดือนพฤษภาคมแล้วก็มีเป็นเทศกาลดอกไม้ประจำชมดอกไม้ประจำปีด้วยนะคะอันนี้เป็นจุดแรกนะคะที่จังหวัดมิยากิจุดที่สองเป็นที่โตเกียวค่ะใกล้เมืองหน่อยนะคะเป็นศาลเจ้าโคอามิชไรน์นะคะศาลเจ้าโคอามิชไรน์เนี่ยเอ่อเป็นศาลเจ้าเก่าแก่อยู่กลางย่านนิฮมบาชิในเมืองโตเกียว นะคะเพื่อสักการะเทพ อุกาโนอุคาโนมิทามะนะคะ หรือศาลเจ้าเทพอินาริแห่งการเก็บเกี่ยวนะคะอินาริครั้งที่แล้วเราพูดถึง วัดหรือศาลเจ้าไปแล้วคือเป็น เทพแห่งแห่งข้าวนะคะ นอกจากเป็นการเก็บเกี่ยวแล้วก็ยังเกี่ยวพันกับโชคลาภค้าขายด้วยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นเบนไซเทนแล้วก็เป็นเทพฟุกุโรคุจุ นะคะ แม้ว่าจะ อยู่ท่ามกลางตัวที่เป็นตึกอาคารสำนักงานแต่ก็ ศาลเจ้าตัวนี้ก็จะโดดเด่นด้วยอาคารที่ทำจากไม้สนเก่านะคะก็ โดดเด่นอยู่ตรงกลางเมืองเลยนะคะดูมีมนต์ขลังแล้วก็ประดับด้วยไม้แกะสลักเป็นรูปมังกร มีนกฟีนิกซ์นะคะอย่างสวยงาม จุดขอพร ในศาลนี้นะคะ ชาวญี่ปุ่นนิยมมากราบไหว้ขอพรเสริมดวงเรื่องความมั่งคั่งโชคลาภ ที่ตรงโถงหลักกับเทพเทพอินารินะคะใครที่การเงินติดขัดเมื่อมาขอพรเรื่องการเงินก็จะดีขึ้นในช่วงปีใหม่นะคะคนญี่ปุ่นมาต่อคิวเข้าเข้าแถวขอพร ก่อนจะไปเสี่ยงโชคเกี่ยวกับการเงินก็ได้อีกด้วยนอกจากนี้ภายในศาลเจ้าเนี่ยก็ยัง ประกอบไปด้วยอีกเทพอีกสององค์ที่อยู่ตามจุดต่างๆนะคะก็คือเป็นเทพเบนไซเทนที่เป็น เทพเจ้าแห่งโชคลาภแล้วก็เทพฟุกุโรคุจูนะคะซึ่งเป็นเทพอาวุโสแห่งความสุขนะคะเป็นเทพ ที่ เกี่ยวกับความสุขความมั่งคั่งอายุยืนยาวนะคะเป็นส่วนหนึ่งของ เทพเจ้าแห่งโชคลาภทั้งเจ็ดของญี่ปุ่น ส่วนจุดขอพรอื่นๆในศาลเจ้าตรงนี้ก็จะมีบ่อล้างเงินเซนิอาราอินะคะก็เป็นอีกที่หนึ่งที่สามารถเอาเงินไปล้างได้ มีวิธีการก็คือให้นำเหรียญหรือธนบัตรใส่ลงใน ตะกร้าหวายไอ้ตะกร้าตะกร้าไม้ไผ่เล็กๆกันนะคะลงไปล้างในบ่อนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ให้เก็บเงินไว้ในกระเป๋าสตางค์โดยห้ามใช้เนื่องจากเป็นเงินเป็นเงินถุงเงินขวัญถุงนะคะชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าเงินที่ชำระล้างมาแล้วถือเป็นเงินโชคลาภนะคะให้ไหลมาเทมาเพิ่มเติมเพิ่มพูนอยู่เรื่อยๆส่วนเครื่องราง ยอดนิยมก็คือมายุทามะโอมิคุจินะคะเป็น ซี เอ็ม ซี นะคะแล้วก็สามารถจะ เก็บสามารถเมื่อเมื่ออ่านคำทำนายแล้วเนี่ยสามารถจะเก็บไอตัวตัวที่เป็น เป็นรูปรางไหมเนี่ยนะคะเก็บไว้ติดตัวเป็นเป็นเครื่องรางประจำตัวนำโชคก็ได้ อีกชิ้นหนึ่งที่เป็นเครื่องรางยอดนิยมก็คือเครื่องรางรูปเต่านะคะฟุกุคาเมะ เซงคาเมะมามุรินะคะเป็น เครื่องรางรูปเต่านะคะเป็นสัญลักษณ์ของความยืนยาวเป็นสิริมงคล นะคะบริเวณที่คอเต่าจะมีเหรียญทองคำนะคะซึ่งเป็นเหรียญสมัยเอโดะซึ่งหมายถึงโชคลาภและเงินทองไหลมาเทมา เทศกาลยอดนิยมของเอ่อของศาลเจ้า คัวมิชไรน์นี้ในในโตเกียวเนี่ยก็จะเป็น ยี่สิบสาม พฤศจิกายนของทุกปีนะคะจะเป็นงานประจำปี จุดที่สามนะคะศาลเจ้าที่สามที่ขอพรเรื่องโชคลาภนะคะก็คือศาลเจ้าคาวาโกเอะคุมาโนะชไรน์ในจังหวัดไซตามะนะคะ ศาลเจ้านี้เป็นศาลเจ้าเล็กๆตั้งอยู่กลางเมืองท่องเที่ยว คาวาโกเอะเลยนะคะจังหวัดไซตามะ ซึ่งมีโอคุมังซามะซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความโชคดีและการจับคู่นะคะสถิตอยู่ตรงนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นสถานศาลเจ้าขนาดไม่ใหญ่นะคะแต่ภายในศาลเจ้าก็มียังศาลเล็กๆนะคะซึ่งสามารถ ขอพรในเรื่องต่างๆเช่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการเงินสุขภาพก็ที่นี่จะขอได้หลายเรื่องนะคะ จุดขอรับพรในศาลเนี่ยก็จะเป็นศาลเจ้าย่อยๆหลายๆจุดนะคะแล้วก็ ก็แตกต่างกันไปค่ะแต่ละจุดก็เข้าไปเคารพคำนับเหมือนอย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะจุด ขอพรอื่นที่ไม่ควรพลาดก็แน่นอนที่สุดค่ะเป็นบ่อล้างเงินนะคะ เอาเงินใส่กระชอนหรือเป็นตะกร้าไม้ไผ่แล้วก็ตักน้ำราดไปที่เงินนะบางคนอาจจะจุ่มไปทั้งกระชอนเลยหรือหรือหรือตัวไอตัวตัว ตะกร้าที่เป็นไม้นะคะแล้วก็ลงไปล้างทั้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 งตะกร้าเลยแล้วก็ ใช้ได้ทั้ง ล้างได้ทั้งเหรียญและธนบัตรนะคะการล้างเงินมีความเชื่อในเรื่องการเพิ่มพูนและงอกเงยของเงินในอนาคต เพิ่มโชคลาภก็เหมือนกันค่ะแล้วก็นำเงินที่ล้างแล้วเนี่ยมาเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ให้เป็นเงินขวัญถุงอีกด้วย นอกจากนี้ก็จะมีการโยนห่วงเสี่ยงโชคนะคะ ก็ แล้วแต่ว่าจะขอเรื่องอะไร ไปโยนไปตรงช่องขอพรเพื่อให้พรนั้นเป็นจริงจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้นะคะเครื่องรางยอดนิยมสำหรับศาลเจ้าที่นี่นะคะก็คือเป็นเซียมซีพัดจิ๋ว นะคะเครื่องรางรูปอีกาสีดำสามขานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเฉพาะเฉพาะที่ศาลเจ้านี้นะคะซึ่งเซียมซีพัดจิ๋วเนี่ยจะเป็นเซียมซีที่สุ่มหยิบพัดขนาดเล็กขึ้นมาแล้วอ่านคำทำนายนะคะแล้วก็เอาเครื่องรางติดไปกับตัวได้นะคะ ส่วนคำทำนายเนี่ยถ้าไม่ดีก็หลักเกณฑ์เดียวกันนะคะก็คือถ้าไม่ดีให้ทิ้งไว้ที่ให้ผูกไว้ที่กิ่งไม้ที่ศาลเจ้านั้นไปเลยแต่ถ้าดีก็เก็บติดตัวมาก็ได้นะคะเทศกาลยอดนิยมของที่คาวาโกเอะ โทริโนอิจิ Festival นะคะชื่อชื่อชื่อเทศกาลนะคะ คาวาโกเอะโทริโนอิจิ Festival จัดขึ้นทุกๆวันที่สามของเดือนธันวาคมนะคะ อันนี้ก็ใกล้โตเกียวนะคะไปสามารถแวะไปกันได้ สำหรับแห่งที่สี่นะคะเป็น ศาลเจ้าเซนิอาราอิเบนเทน Shrine นะคะอยู่ที่คานากาวะ นะคะ ศาลเจ้าแห่งนี้นะคะมีความพิเศษก็คือตั้งอยู่ในทางตั้งอยู่ในช่องเขาภายในคามากุระนะคะ จังหวัดคานากาวะนะคะซึ่งเป็นศาลเจ้าที่มีขนาดไม่ได้ใหญ่มากแต่มีความน่าสนใจตั้งแต่ทางเข้าและเนื่องจากต้องมุดผ่านอุโมงค์เล็กๆเข้าไปไปถึงเพื่อที่จะเดินไปถึงตัวศาลเจ้า ได้รับความนิยมอย่างมากในเรื่องการขอพรเรื่องการเงินความมั่งคั่งนะคะด้วยการพิธีชำระล้างเงินนะคะพิธีล้างเงิน ศาลเจ้าเซนิอาราอิเบนเทนนี้นะคะเป็นที่ประดิษฐานของอิจิคิชิมะ ฮิเมะโนะมิโคโตะนะคะเป็นเทพเป็นเทพีแห่งน้ำที่ปรากฏอยู่ในตำนานญี่ปุ่นและเบนไซเทนหรือพระสุรัสวดีเทพีแห่งดนตรี ความมั่งคั่งและสายน้ำและและก็เทพเจ้างูใหญ่ อุกุฟุกุจินนะคะอุกะฟุกุจินนะคะ ตรงนี้จะ มีพิธีล้างเงินด้วยนะคะ ส่วนจุด ขอพรกับเทพเจ้าก็คือเป็นจุดของการ ล้างเงินนะคะเมื่อมาถึงบริเวณของศาลเจ้าแล้วเนี่ยก็ซื้อธูปที่สำนักงาน ที่ทำการของทางศาลเจ้าในราคาหนึ่งร้อยเยนแล้วก็ยืมตัวกระจาดไม้นะนะคะที่จะมาใช้สำหรับในพิธีล้างเงินได้หลังจากสักการะศาลเจ้าหลัก ที่อยู่ในโถงหลักเสร็จแล้วเนี่ยก็ เอาเงินมามาล้างตรงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงบริเวณนี้ซึ่งมีความเชื่อกันว่าเงินที่นำมาล้างจะต้องนำไปจ่ายให้หมดนะคะอันนี้จะพิเศษกว่าที่อื่นนะคะเงินที่นำมาล้างให้นำไปจ่ายให้หมดแล้วนำเงินเหล่านั้นแล้วเงินเหล่านั้นจะได้กลับมาอีกหลายเท่าตัว นะคะเครื่องรางยอดนิยมของศาลเจ้านี้ก็คือเอ่อเป็นบัตรเป็นการ์ดทองนำโชคนะคะเป็นเครื่องรางที่อยู่ในรูปของบัตรสีทองพกพาสะดวกเชื่อกันว่าเมื่อพกติดตัวไว้ในกระเป๋าสตางค์แล้วจะมีโชคเรื่องการเงิน แล้วก็ เหรียญเหรียญโอตาคาระโคบันนะคะเป็นเหรียญทองนำโชคด้านการเงินพกติดตัวไว้เพื่อให้เงินพอกพูนนะคะเทศกาลของที่นี่นะคะที่เป็นเอ่อเอ่อเอ่อเป็นเซนิอาไรเบนเทนชไรนะคะที่คานากาวะเนี่ยก็จะเป็นเอ่อ เขาจะจัดขึ้นในวันนักษัตริย์มะเสงซึ่งเป็นวันดีที่คนมักจะมากราบไหว้บูชาในแต่ละปีซึ่งแต่ละเดือนก็จะไม่ตรงกันนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นวันที่ใหญ่ที่สุดคือเป็นวันนักษัตริย์มะเสงในเดือนกันยายนนะคะอันนี้เป็นวันที่ใหญ่ที่สุดสำหรับการ เป็นเทศกาลนะคะ แห่งสุดท้ายค่ะเป็นศาลเจ้านิชิโนยามะชรายในจังหวัดเฮียวโกะใกล้ๆกับเกียวโตนะคะ อออยู่ในจังหวัดเฮียวโกะขออภัยค่ะอยู่ที่โกเบนะคะ จังหวัดเฮียวโกะสักการะเทพพระเจ้าเอบิสึนะคะซึ่ง รู้จักกันดีในนามของเป็นการเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภและการประมงนะคะแล้วก็เป็น เทพหนึ่งในเจ็ด ของญี่ปุ่นซึ่งว่ากันว่า คนญี่ปุ่นในเฉพาะทางแถบคังคันไซเนี่ยนิยมสักการะเทพเอบิสึมากที่สุดเนื่องจากใกล้ชิดกับท้องทะเลซึ่งเป็นแหล่งรายได้หลักมาแต่ในอดีตนะคะจุดขอพรกับเทพในศาลเจ้าแห่งนี้นะคะอยู่ที่โถงหลักหรือโถงบูชาเรียกว่าไฮเดน นะคะ ตัวเป็นอาคารจะเป็นสีแดงประดับประดาด้วย ไม้แกะสลักประณีตนะคะและซึ่งได้รับการบริจาคจากตระกูล โทกุงาวะที่สี่ซึ่งเป็นไดเมียว ยุคสมัยของเอโดะนะคะ ซึ่ง ต่อมาชาวญี่ปุ่นก็เริ่มมี มี มีปัจจุบันนะคะถูกยกให้เป็นสมบัติแห่งชาติไปแล้วสมบัติของชาติไปแล้วนะคะเมื่อขึ้นไปด้านบนเนี่ยจะจะจะเจอกับโถงหลักซึ่งเป็นอาคารที่ประดิษฐานของเทพเจ้าถูกสร้างขึ้นมา มีหลังคามุง โดยมีมุงหลังคาอยู่สามหลังนะคะเทพ เทพเทพเอบิสึจะอยู่ตรงอาคารด้านขวามือนะคะ ส่วนจุดขอพรอื่นๆที่ไม่ควรพลาดก็คือเป็น อาคารอีกสองหลังนะคะทั้งหมดมีอาคารสามหลังอย่างที่เรียนไปแล้วก็คือ อีกสองหลังเนี่ยก็จะเป็นที่ที่ประดิษฐานของเทพอีกสององค์นะคะ ซึ่งเป็นเทพแห่งมหาสมุทรกับเทพแห่งดวงอาทิตย์นะคะเครื่องรางยอดนิยมก็คืออาคามง ไดฟุกุมาโมริ นะคะเป็นถุงรางถุงเครื่องรางนะคะที่เป็น ประตูชัยสีแดงนะคะซึ่งอยู่เป็นรูปประตูชัยสีแดงซึ่งอยู่ในเขตศาลเจ้าซึ่งเสริมโชคเรื่องโชคลาภเงินทองไหลมาเทมามีให้เลือกทั้งสีขาวแล้วก็สี สีน้ำเงินนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็ที่เป็นเครื่องรางยอดนิยมก็คือฟุกุซะสะ เป็นกิ่งไผ่นำโชคนะคะ เป็นป้ายอธิษฐานและเหรียญโบราณนะคะซึ่ง เป็นหลักเป็นเป็นเป็นสัญลักษณ์ของความยินดีนะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของคำอธิษฐานเพื่อเรียกโชคลาภ แล้วก็มีจำหน่ายเฉพาะเทศกาลไทยค่ะ เอบิสึเท่านั้นนะคะเทศกาลของศาลเจ้าที่นี่นะคะที่โกเบ นะคะคือศาลเจ้านิชิโนยามะเนี่ยจะอยู่ที่เดือนมกราคมนะคะวันที่เก้าถึงวันที่สิบเอ็ดซึ่งเป็นเทศกาลใหญ่ประจำปีนะคะทั้งหมดก็เป็น หมุดหมาย สำหรับสายมูนะคะที่จะไปสักการะขอพรกันเรื่องโชคลาภนะคะทบทวนกันอีกนิดค่ะก็คือจะเป็นห้าจุดด้วยกันนะคะห้า ห้าจังหวัดที่แรกก็คือคานาเฮบิซุย Shrine ที่มิยากินะคะที่ที่สองคือโความิ Shrine ที่โตเกียวที่ที่สามคือคาวาโกเอะคุมาโนะ Shrine นะคะที่ไซตามะหรือคาวาโกเอะ ที่ที่สี่ก็คือเซนิอาไรเบนเทน Shrine อยู่ที่คานากาวะนะคะ อยู่แถวใกล้ๆคามากุระ นะคะที่ที่ห้านิชิโนยามะ Shrine อยู่ที่ใกล้ๆโกเบนะคะจังหวัดเฮียวโกะทั้งหมดนะคะก็เป็น ข้อมูลที่นำมาฝากสายมูกันนะคะ เที่ยวครั้งหน้าอย่าลืมนะคะไปโซนไหนก็แล้วแต่ลองแวะขอพรตาม จุดอ ขอพรด้านโชคลาภห้าแห่งนี้ของญี่ปุ่นกันสำหรับวันนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะและหวังว่าจะได้เจอกันอีกใน อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ